ครับ
โอเคครับ
ก็ขอกราบสวีดัส
ขอกราบสวัสดีนะ
ไม่ดีเลย เอา
เอาจริงแล้ว
เอา
โอเคครับ
5 4 3 2 action
โอเคนะครับ สวัสดีดีนะ
ดีดีครับ
ดีดีนะ
ดีดีครับ
โอเคครับก็ขอกราบสวีดัสสวัสดี
เอา
เท่านี้ก่อน
พ่อแม่พี่น้องบองประโอนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผมก็
โอเคครับ
โอเคครับ
เอาล่ำแล้ว วันนี้ไปไหนครับวันนี้
ความเร็วจักรยานกันนะครับ รอดูเบื้องหลังในช่อง เดือเล็ก อะไรนะ
lekอเล็กซานเดอร์
เล็กเซนเตอร์นะครับ
เต้อันนี้เต้อะไร ก่อนรับผู้โดยสารกลางทาง ไปไหนครับพี่จ๋อไปไหนครับ
มาถ่ายคลิปครับผม
นะ
ถ่ายคลิป
กราบสวัสดีครับคนดูที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผม ยูวาย พารองนะครับวันนี้นะผมมีคอนเทนต์หนึ่งนะทุกคนผมอยากจะจับความเร็วอีส้มสมหวังนิดหนึ่งนะนี่เลยก็คืออีส้มสมหวังเราไม่เคยจับความเร็วนะครับและที่สำคัญนะครับผมไม่ได้จับความเร็วแบบน้ำมันธรรมดา95เนาะแก๊สโซฮอล์95แบบธรรมดาที่เราใส่ตัวไปแต่ว่าเราจับความเร็วด้วยน้ำมัน E85 นี่เลยผมก็เตรียมน้ำมัน E85 มาด้วยนะและก็ตอนนี้น้ำมัน E85 ที่เราเคยถ่ายคลิปที่แล้วนะทุกคนย้อนไปดูได้นะก็ ใส่แล้วก็สตาร์ทติด ผสม2ทีด้วยนะขี่ได้ชิวๆสบายๆนะครับและที่สำคัญนะครับ ผมอยากลองเทียบกับ 95 ดู ระหว่างจักรยานติดเครื่องนะอันนี้เป็นเครื่องตัดหญ้านะครับทุกคนหลายคนก็น่าจะรู้กันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองจับความเร็วดูอันนี้ก็คือโทรศัพท์เดี๋ยวเราจะจับ GPS ในโทรศัพท์นะทุกคนเดี๋ยวจะให้ ตากล้องขับเพราะว่าตากล้องน้ำหนักเบากว่าผมนะครับแล้วก็ ผมไล่เบายันคนนะทุกคนคนก็ไม่ขับด้วยแล้วก็โช้คก็ถอดออกนี่เลยโช้คแล้วก็ท่อถอดออกไล่เบาให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูความเร็วกันว่ามันจะวิ่งความเร็วได้เท่าไหร่ครับกับน้ำมัน E85 ผมไม่รู้ว่าโซ่มันจะขาดก่อนหรือเปล่าเพราะว่าความเร็วเนี่ยมันทำให้โซ่เรามันแบบขาดได้หรือว่าตกได้นะทุกคนถ้ามันไม่ขาดนะเดี๋ยวเราจะเทียบระหว่างความเร็ว 95 กับ 85 เลย95 กับ 85 เลยเพราะว่าอันไหนจะวิ่งได้เยอะกว่ากันนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราก็เตรียมตัวก่อนพร้อมไหมตากล้อง
พร้อม
โอเค เดี๋ยวเราจะติดหมวกกันน็อก GoPro ไปด้วยนะให้ตากล้องใส่ไปนะแล้วก็โทรศัพท์เปิดแอปแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะขี่ตาม ไปนู่นเฮ้ยเราขี่ไปนู่นมานี่ดีกว่าเพราะว่าถ้าเราขี่ไปนู่นอ่ะมันเหมือนเราขึ้นเนินดูดิ สังเกตดีๆเพราะว่าพี่สังเกตมาหลายรอบแล้วถ้าลงจากนู่นอ่ะมันจะลงมานี่ลงเนินใช่ไหมพี่
ใช่
เนาะเราก็ต้องขี่จากนู่นมานี่เดี๋ยวเราไปเริ่มมาจากนู่นแล้วก็มานี่ เดี๋ยวเราไปว้าก็ไปเจอกันที่นู่นนะทุกคน เดี๋ยวเราว้าไปเจอกันที่นู่นนะเราจะขี่นู่นมานี่เลยเพราะว่าถ้าเราขี่ไปนี่ไปนู่นมันจะขึ้นเนิน
ไปนู่นไปนี่ไปนี่ไปนู่น
กับประมาณนี้นะทุกคนไปเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยอยากดูแล้วว่ามันจะวิ่งความเร็วได้เท่าไหร่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กันด้วยนะครับไปว้าไปเจอกันที่นู่นเลย
ขอทาวาแบบสุงกุล
ถ้า warp แบบบินบินบินหน่อย warp แบบบินหน่อย
นี่ ไป นู่นไหลมานี่
ให้เล็กละเอาไว้
ตอนนั้น
นี่คืออะไรขาตั้ง
นี่คือค้อนทอแห่ง มิโฮเนีย
ฮะ
ไม่ใช่
อะไรนะ
แห่งแอดขาดพูดผิดแห่งมิโฮเนียนี่มันหอก
ค้อนทออะไรทออะไร
จริงๆเราไล่เบายันหมวกกันน็อกเลยไหม
ทอ
ทอเด็ด
กระดอทม
ทอดอทมทอกระดอทม
มา
อ่ะแล้วตอนนี้เต้เอ็กเซนไฟไหม้กำลังจะทำการทดลอง
ทำการแสดงเกิดขึ้นแล้วตอนนี้
ทำการแสดง
เรา
ขอขายนี่เด้อ
เต้เอ็กเซนไฟไหม้
รถมาข้างหลังไปเลย
โอ้โดนไหม้ กาวปะ
เดี๋ยวไปจับความเร็วก่อนนะครับ
อ้าวไปด้วยดิ
เอาไปด้วยเหรอ เปิดเลยบันทึก
ต่อระทม ต่อระทมมาพร้อมคอนทอ
โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันเลย
รถจะล้มอุ้ยขาตั้งขาตั้ง สวัสดีต่อระทม วันนี้มีอะไรมารีวิวเปล่า
รีวิวค้อนครับ
รีวิวค้อน
ค้อนจากแอดการ์ดของทอดอทม
ของทอดอทม ดอทมแปลว่าอะไรดอทม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไล่น้ำมันไป
ดอภาษาอังกฤษ
5 โลเรามาดูกัน
ประตู
ประตู
เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวตอนนี้เติมใส่ถัง
ทม
ภาษา
น้ำมันก่อนนะครับ
อ๋อนอน
ทมนอน
เดี๋ยวผมจะเปิด
รวมกันเป็น
ดอทม
แต่ผมก็จะขึ้นหน้าจอ
ประตูนอน
ประตูนอน
ดอทมประตูนอนเนี่ย มาส่งตรงมาจากทอแล้วทอก็ส่งแฟดมา
เติมเรียบร้อย
นี่
ส่งแฟดมาจาก
นี่นะครับ
ทางเมืองแอดการ์ดนะส่งมาสู่โลกเรา
เอาแล้วเคอรี่อ่ะ
ก็ส่งแฟดมาไงแฟดทางแฟดเพราะว่าเคอรี่แพงไป
อ๋อน้องแพท ใช่เปล่า
ก็ใช่อยู่
จริงก็อยากถอดหมวกนะอยากจะไล่เบาให้มันหมดเลยแต่ว่า
โอ้
ขอข้าวหมูแดงกับ อ๋อเส้นเลย <laughs> หยอกหยอกนะครับหยอก มาเดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วนะทุกคนในกล้องสตาร์ทวอร์มเครื่องแบบไหลยาวเลยนะถ้ามันยังขึ้นก็บิดยาวต่อเลยแต่ถ้าโซ่ขาดก็ยกคันเร่งเพราะว่า โอ้ my god ล้อสายมากเลยอ่ะ โอ้ โอ้ย เริ่มมอบ
อ้าว
อ้าวหักเรียบร้อย
ตัว
เข้าหัก มันอยู่ความเร็วเท่าไหร่เมื่อกี้หน้าโทรศัพท์
ประมาณ50เลยมั้งครับ
50เหรอ
ใช่
ว้าว
อ๋อเดี๋ยวเราดูอีกที เพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้นะครับแต่ว่า มันเร็วมากเลยนะเมื่อกี้เนาะพี่ เสียวๆเหมือนกันล้อหลังอย่างสายเลยอ่ะ
มันเร็วเนาะ แต่ว่าน่าจะหมอบนิดนึงเนาะ
ถ้าหมอบนิดๆมี60ใส่
ใส่ข้างหน้ากันนะ
สวัสดี
95ดูอีกที ตอนนี้ถ้าจะหมอบนิดนึงน่าจะสุดเลยคลิปนี้เมื่อกี้ โอเค ไป ที่ว่ามันน่าจะ มันต้านลมไง ถ้าหมอบมันก็จะหลบลมได้ดี แต่ว่าล้อหลังยังสายเลยเมื่อกี้ สายแรงมากเลย
เนาะ
แล้วก็ไม่กล้าขี่เข้าใกล้กลัว โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราวาไปเจอกันที่นู่นดีกว่า
อ่ะพี่จ๋อทำอะไรอ่ะ
นั่งดูรถอยู่ครับ
อ้าว
จี๊ด พี่
ทำไมพี่จ๋อทำอะไรอ่ะ
นั่งดูรถ
ทำอุบ
เอา
อุ
อุปกรณ์
ปกรณ์
ไม่ได้นอนเลย
ไม่ได้นอนทั้งวันทั้งคืนเลย
ทั้งวันทั้งคืนเหมือนมือฮอดแจ้งเหมือนคืนฮอดแจ้ง
หมดมื อฮอดแจ้ง
49 49 50
เยโด
50.90ถ้าหมอบมีน่าจะประมาณ50หน่อยๆหรือ50พอดีเลย
ได้50แล้วก็โซ่ตก
ผมเบิกเนตรไปเลย
โซ่ตกโอเค
ผมจะเบิกเนตรผมจะเบิกเนตร
ถึงเน็ต
stop ยังอันนี้
ดูการ์ตูนเยอะไปปะ
ไอ้นี่ผมเบิกเนตรได้ไหม
stop ตอนถึงนู่นเนาะ
ไหนโอ้โห
เขาส่งเนตรมาจากแอดการ์ด
ฮะ
<laughs> ส่งเนตรมาจากดาวแอดการ์ด
แล้วดานาเมกอยู่ไหนนี่
ฮะ
ดานาเมกอ่ะ
มันคนละเรื่องกันไปเลย
คนละเรื่องกันเหรอ
เบิกเนตรก็เบิกเนตรดิมันเกี่ยวอะไรกันกันพอละ
เบิกเนตรเรื่องอะไร
นารูโตะ
นารูโตะ
สวัสดีครับทุกท่าน
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮ
ผมเจ็บ
อยากโดนช้อนแกง
เจ๊
แป้งโฮ
เนื้อแปะ ไอ้คืออะไรนะไอ้เข้ามาไปเนาะมันคิดติดต่อไป
ไอ้คนม่อน
น้ำอะไร
เยี่ยวฮะ
น้ำเยี่ยว
เย็นมากเลยเยี่ยวอะไรเย็นใช่ไหม
แล้วเอาไปเช็คดูมันเป็นยังไง
โอ้แจ็คจูกระตุ้ม เราจะมาลองทด
<laughs> ผมโมหน้ากล้องไม่ได้
อ่า
ผมเป็นคนที่แบบเกิดมาในยุคที่ญี่ปุ่นสมัยแบบยุคแบบกำลังรุ่งเรืองเช่นแบบยุคโอดะอะไรประมาณนี้
กำลังรุ่งเรือง
ผมเกิด ผมเกิดมาพร้อมกับอสูร
โอดะที่เขียนการ์ตูนวันพีซเหรอ
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงยุคของญี่ปุ่นยุคโอดะ
อ๋อที่มีไอยุคหินไอสโตนอะไรนั่นนะ
ไม่ใช่
คนละเรื่อง
คนละเรื่องครับคนละเรื่อง
อ่ะ
ผมเกิดมาพร้อมกับอสูรผมจึง
เล่าต่อเล่าต่อ
แล้วทีนี้อ่ะ
อ๋ออาศูนย์นี่เป็นน้องของพ่อเหรอ ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับอสูร
น้องของพ่อเกิดพร้อมกันกับเองเลยเหรอ
ใช่อ่ะไม่ใช่ <laughs> ผมเกิดมาแล้วทีนี้อสูรมันเกิดมาอยู่แล้วอยู่ในโลกของนั้น
อืม อ๋อ
อสูรเขาเกิดมาทีนี้ผมก็เลย <coughs> ทีนี้อสูรเขาเป็นคนที่
อสูรที่อสูรที่ไอ อสูรที่ไม่มีร่างกายน่ะเหรอ ใช่ไหม
ใช่ครับ อสูรไม่มีร่างกาย
แล้วเองไม่ถามพี่ว่าอสูรอะไรวะ เนี่ย
<laughs>
อสูรร่างกาย
ไม่หมายถึงอสูรที่เป็นเพี้ยนคล้ายๆผีเพราะว่า
เล่าต่อเล่าต่อ อ่า
อสูรจะถูกแดดไม่ได้
อืม
แล้วเขาซึ่งเป็นคนที่ผมเป็นคนที่เกิดอยู่ในยุคนั้น
อ่า
ผมเกิดมาพร้อมกับศักยภาพในด้านการต่อสู้ขั้นสูง
ขั้นสูง
ใช่ผมเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์
อ๋อ
ขั้นสูงมาก
ต่อสู้บนตึก10 ชั้นอะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่ผมเกิดมาแบบยิ่งกว่าดอมทาเนโตปอมดอมโปเตโตอะไรยิ่งกว่า
ดอมโปเตโต้ที่เป็นนักร้องไอ้โปเตโต้รักแท้เลยไม่ได้อะไรนั่นใช่ไหม
ไม่ใช่นั้นปาเพโต
อ๋อ
ผมเป็นอาจารย์ของทอพวกอเวนเจอร์ทั้งหมดผมเป็นคนสอนมาทั้งหมด
อืม
จริงๆผมยิ่งกว่านั้นอีก
ยิ่งกว่านั้นอีก
ใช่
เหรอ
ผมเกิดมาแบบจริงๆผมเกิดมาปุ๊บในยุคนั้นจะเป็นแบบสัตว์จากตัวเท่านี้ใช่ไหมอย่างเช่นมดตัวเล็กๆจะกลายเป็นตัวใหญ่
อ่า
ซึ่งผม <laughs> ไปทั่วแล้วตอนนี้
แล้ว แล้วช้างมันจะตัวเท่าไหร่ทั้งนั้น
ช้างก็ต้องตัวเท่าขี้เล็บ
โอ้สลับกัน
ใช่ ซึ่งผมก็ไปก๊อปจากหนังเขามา
อืม โอ้เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้ ไม่นึกว่าเองจะเป็นไปได้ขนาดนี้เลยนี่
ผม
ดูง่วงแล้วดูง่วงง่วง ง่วงแล้วเอาพี่จ๋อ พี่จ๋อ โอ้ไปแล้วไปแล้ว
อันนี้
ต่อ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 
ซึ่งคนนี้เขาเกิดมาพร้อมกับผมเช่นกันแต่เขาเกิดมาหลังผม
อืม อืม
และเขาก็ได้เป็นลูกศิษย์ของผมอีกเช่นเคย
โอ้โหนี่ลูกศิษย์เหรอ
ใช่แล้วครับ
โอ้ย
สวัสดีครับ ผมขอนอนก่อนนะครับ
โอ้ครับ
โอเคครับนี่ลูกศิษย์ผมนะอย่างเช่นแบบผมมา
อ่า อืม
เขาตอนนี้เขาเป็นทัวร์อยู่ใน เรื่องชื่อว่า หมัดเดียวจอดนะครับ
มัดเดียวจอด
ชื่อเรื่องเขาใช่หมัดเดียวจอดจอหมัดเดียวจอด
อืม จอมัดเดียวจอด
<laughs> ใช่ชื่อเรื่อง
จอมัดเดียวจอดพี่จ๋อโชว์หมัดหน่อยดิโชว์กำปั้นมาหน่อยเอ้ย เฮ้ย
นี่ครับเขาเลยขึ้นชื่อว่า
เฮ้ย
จอ ดูดม้าหมัดเดียวจอด
อืม
ใช่ไหมครับ
โอ้ ดูดมาแบบลิ้นพันกันกับปากม้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
<laughs> ดูจนแบบม้าจะเข้าอยู่ในตัวครับแบบ ตอนนี้ผม ผมมาอยู่ในโลกนี้เป็นเวลานานมากแล้วประมาณ20 กว่าปีได้แล้วผมจริงๆผมต้องกลับไปอยู่โลกนั้นแล้วแต่ซึ่งว่า
ใครมาฉีดยุงแถวนี้วะ
เออว่ะใครมาฉีดยุง ซึ่งเรากำลังทำคลิปอยู่ก็ไม่รู้ใครเหมือนกันนะครับกำลังขี่รถผ่านมาฝั่งนี้นะครับไม่รู้ใครเหมือนกันเราสงสัยเราต้องบอกเขาไหม
ครับ อืม บอก
เราต้องบอกเขาว่าเรากำลังถ่ายคลิปอยู่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อเราต้องไปก่อกวนเขาหรือว่าเราต้องบอกเขาดีๆ
ก็เสียงเขามารบกวนเราไงว่าเขาฉีดยุงอยู่หรือเปล่าเสียงโอ้ นู่นอยู่ไกลๆนู่น
<laughs> คุณแม่
เห็นมา
ก็คือกล้องเรามันซูมไม่ได้แล้วซึ่งกล้องเรามัน
ตรงเรามัน
ทันสมัยเกิน
ใช่
เราแบบกล้องเรามันซื้อหลายบาทเพราะว่าถ้ากล้องธรรมดาแบบธรรมดาปกติจะซูมได้แต่ผมแบบกล้องมันแพงไงคือกล้องมันประมาณหมื่นล้านอะไรแบบนี้แล้วก็เลยซูมไม่ได้
อ่า อืม มันซูมไม่ได้
ใช่กล้องเราซูมไม่ได้จริงๆอ่ะกล้องเราจะเป็นกล้องที่แบบ จะแบบถ่ายเห็นดวงจันทร์แบบเห็นเป็นเศษฝุ่นๆเลยของดวงจันทร์
อืม
กล้องเรามันแพงมากนะครับทุกคน <laughs> เราก็หลุดไปแล้วเราก็หลุดไปอวกาศแล้วครับ
แพงมาก แล้วเราเอาตังค์ที่ไหนซื้อกล้องนี้วะ
เปลี่ยนครับกดไลค์ก่อนนะครับถึงจะเจอนะครับ
กดไลค์
ใช่ใช่ถ้ากดไลค์ไม่เจอกด subscribe อีกทีหนึ่งครับ
กดไลค์กด subscribe กด subscribe กดแชร์กดแชร์
ใช่ครับ
กดแชร์ไว้
กดแชร์ไว้
ค้างไว้ อืม
<laughs> กดเข้าไว้ ถ้าคุณยังไม่เห็นนะครับให้คุณพิมพ์ดอกจัน888ดอกจันนะครับแล้วคุณกดส่งไปในคอมเมนต์นะครับ
อืม
มันจะโผล่ขึ้นมานะครับเพราะว่ามันเป็นกลไกของช่องผมเอง
นี่
ซึ่งผมทำไว้ประมาณ 3,000 ปีที่แล้ว
อ่า
ซึ่งตอนนั้นที่ผมอยู่ตอนนั้นอ่ะคือยกพวกคุณเพิ่งเห็น YouTube ใช่ไหมซึ่งตอนนั้นอ่ะผมมันไปไกลยิ่งกว่า YouTube อีก
นี่ไปไกลอ่ะ
ผมเป็นคนที่ดังยิ่งกว่ายูทูบเบอร์ที่อยู่เช่นวีเดสกาเกไกสไลเดอร์
น่า นี่
สไปสไลเดอร์อะไรแบบนี้ไม่ได้กินผมครับเพราะว่าผ
นอ มันจะกินเลย
มตัวท็อประดับหนึ่งสมัยยุคโอดะ
นอน อะไรครับเป็นอะไร โอ้มาแล้วมาแล้วทีมงานยูวาย
แล้วก็โม้เกิน5 นาที 10 นาทีแล้ว
เออ
ซึ่งตอนนี้คอผมแห้งมาก
ใช่
เพราะว่าผมต้องไป ที่แอฟริกานะครับทุกคน
เฮ้ยรีวิวรถหน่อยไหมเฮ้ย
อันนี้เป็นร
รีวิวรถหน่อยไหม
ถมาจากซัมยังฟอร์มประกันบัง
ฮะ
<laughs> ซัมยังฟอร์มกรุมกลาง
เฮ้ยมันไม่เหมือนเดิมนี่ <laughs> เราเหมือนเดิมไหมเมื่อกี้
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเดิม
ผมลืมแล้วพอดีผมลืม
เอาท่อก่อนเอาท่อก่อนเลย
อันนี้เป็นท่อจากเจแปนญี่ปุ่น
โอ้ฮอนด้า
ยี่ห้อ ไม่ใช่
ฮะ
โฮนาฮาดะ
ฮอนด้า อ้าว
โฮนาฮาดะ
อู้ เฮ้ยมันเงามากเลยอ่ะ
จาก ใช่ครับจากเมืองฮอกไกโดนะฮะของญี่ปุ่นซึ่งนี่ก็
มันผลิตมาจากอะไรอ่ะ
ผลิตมาจากแร่ที่หาไม่ได้นะครับในโลกเลยนี้ซึ่งผมไปหาจากดาวยูคาลิปตัส
เนี่ย ดาวยูคาลิปตัสโอ้มองเห็นยูคาลิปตัสก็เลย
ใช่
ดาวยูคาลิปตัสเลย
ใช่ เพราะว่าตอนนี้คือท่อนี้อันนี้ก็ขอท่อจากแร่ไวเบเนียมนะครับ
แร่ไบเวเนียม
ใช่
อ๋อเดี๋ยวเอานี่ก่อนเอานี่ใหม่อ่ะ
จาก อันนี้ใหม่นะครับจากท่อทำจาก ดาวยูคาลิปตัสนะครับส่งมาจากฟรีเซอร์เพื่อนรักผมเอง
ดาวอยู่ครับ ฟีเซอร์อ๋อฟีเซอร์อ๋อที่อยู่ในดราก้อนบอลนั่นนะ
ใช่ ใช่ครับ เขาส่งมาให้ผมใช้คือแถวนั้นอ่ะเขาแบบ
อ๋อ อวกาศนี่เขามีเคอรี่ไหม อวกาศมีเคอรี่อวกาศไหม
มีครับมีเคอรี่อวกาศ
โอ้ยเคอรี่อวกาศด้วย
ซึ่งเขาขี่รถแบบอะไรวะ
นะ
เขาขี่รถแบบ
เอามันมีรถเหรอไม่ใช่ยานอวกาศเหรอ
เป็นดาว เนี่ยยานอวกาศ มันเป็นรถ
เอ้ยอย่าหลุดดิอย่าหลุดอย่าหลุด
คือเขาเรียกว่ารถไงคือดาวนั้นเขาเรียกว่ารถแต่ซึ่งเราเรียกว่ายานอวกาศไง
เออ
ว่าเราไม่ผิดอยู่แล้วเราคือเขาเรียกเป็นรถทางรูหนอน
รถทางรูหนอนรูหนู
รูหนูใช่ ส่งตรงมาสู่เลยจากจักรวาลที่6
เคอรี่อวกาศเนี่ยนะ
ใช่ครับเคอรี่อวกาศ
อุ้ยสุดยอดเลยว่ะเคยได้ยินนะเนี่ย
เป็นการขนส่ง ทางอวกาศทางไกลนะครับ อันนี้ก็
นี่ ขอท่อเนาะเมื่อกี้เนาะ
ขอท่อไปเป็นเยี่ยมครับ ส่งตรงจากดาว ปิโกโลนะครับดาวเพื่อนผมเอง
อันนี้อะไรนี่คันสตาร์ทหรือเปล่าหรือไม่ใช่
ไม่ใช่ครับอันนี้คือ ดาวของดาวเบจิต้าครับเป็นไมค์ร้องเพลงนะครับ
ไม่เอาเอง
ไมค์ร้องเพลงส่วนตัวข้องราชาเบจิต้าครับตรงนี้เป็นของราชาเบจิต้านะ
โอ ย ไม่มีใครรู้เลยเนี่ย
ใช่ครับซึ่งราคาถ้าเอามาตีในโลกจริงครับ
โอ้โหนี่
อันเนี้ยแค่ยางธรรมดานะครับ
โอ้อันนี้หัวไม้
ใช่หัวไม้ครับเป็นที่กองฝุ่นใช่ไหมฝุ่นไม่เข้าใช่ไหมนี่
เออ
ฝุ่นไม่เข้ามันติด
ฝุ่นอยู่ด้านนอกหมดเลยใช่ไหม
ใช่มันไม่เข้าไปข้างในนะฮะ <laughs> มันเป็นกองฝุ่นซึ่ง ในถ้ารวมทั้งแท่งนี้นะแบบเนี้ย
รถตะแคง
อันนี้ยังไม่รวมการสตาร์ทเรียกอันนี้แค่การสตาร์ทนะครับประมาณ นับราคาไม่ได้ครับคือเราต้องเอาแร่ไปเป็นเนี่ยประมาณก้อนขนาดนี้ถึงจะแลกได้ครับ
เนาะ โอ้
ซึ่ง
แร่อะไรเนียมนะ
ไวเบเนียม
ไทเทเนียม ไวเบเนียม
ใช่ครับมาส่งมาจากดาวเบนเทนนะ
โอ้ ดาวเบนเทน
เพื่อนรักผมเอง
โอ้ย เรื่องอะไรวะเบนเทนเนี่ย
ซึ่ง <laughs> อันนี้นะนี่อันนี้เป็นของ
อะไร
หัวแครอทครับ
หัวเทียน
หัวแครอท
เป็นหัวแครอท
ใช่ครับหัวแครอทส่งจากดาวโซลิโก
โอ้รุ่นนี้ใช้เสื้อสูบไหมนี่
ไม่ใช่ครับ
กางเกงสูบเหรอ โอ้ไปไกลอ่ะไปไกลแล้วเนี่ย
อันนี้ไม่ได้ใช้เสื้อสูบนะอันนี้ใช้กางเกงสูบนะ
กางเกงสูบ
ใช่ครับ
ตั้งชื่อคลิปนี้ว่าคลิปรีวิวรถแบบดาวอังคารนะ
โอ้โห นี่รีวิวรถ
อันนี้
นี่จากอะไรมันบอกว่า ไอ้เคอรี่อวกาศเดี๋ยวส่งที่ส่วนท่อมาน่ะโอ้โหสุดยอดอ่ะเคอรี่อวกาศอ่ะ
บอกอันนี้ส่งจาก ดาวไอ้แฟรี่เทลฮะ
ไหน มาริเทล
ส่งมาจากจอมเวท
จอมเวท
ใช่ครับจอมเวทส่งมาให้ผม ซึ่งเขาผลิตตัวเดียวในจักรวาลในโลกใบนี้เลย
ในจักรวาลในโลกใบนี้
<laughs> ในกาแล็กซี่นี่เลย
โอ้ในกาแล็กซี่โอ้
ใช่เขาผลิตอันเดียว ในกาแล็กซี่
มันฟังดูแล้วมันยิ่งใหญ่ไปเลยเนาะ
ใช่ครับคือนี่คันนี้
โอ้โห
ถ้าผมยังไม่ได้ตีรวมๆนะทุกคนแบบ แพงมาก
โอ้โห
แบบเนี้ย
เอาแล้วถ้าอย่างคันนี้นี่
ไม่ได้กินผม
กลายเป็นไม่ได้กินเลยดิ
คันนี้ไม่ได้กินผมครับ
โอ้โห
คือแค่ขอท่อผมก็กินขาแล้วอ่ะจากแร่ไวเบเนียม
รีวิวยางหน่อยดิรีวิวยางหน่อยดิ
ยางครับโอ้ยางนี้ไม่ใช่ยางดอกโล้นครับมันเป็นยางสนามแข่งนะทุกคน
โอ้โห ใช่เหรอ
ใช่ครับไม่โล้นนะ
ขอบอะไรเนี่ยยางเนี่ย
ขอบจะหลุดนะ
อย่าบอกจะลด
ขอบจะหลุด
โอ้นึกว่าจะเรียกขอบจักรวาล <laughs> ยางขอบจักรวาล
ยางมันขอบจะหลุดนะผมใส่ยางไม่เป็นนะทุกคน
โอ้โหยาง
ก็เลยแบบอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะทุกคน อันนี้ก็รีวิวยางนะทุกคนดูดิ
รีวิวยาง
แข็งแบบ เห็นไหม ยางผมทนทานมากส่งมาจากดาว ดาวที่ทำลายล้างนะทุกคน ท่านบิวส่งมาให้ผมเป็น
ท่าน
ไอ้เพื่อนบิวส่งมาให้ผม
เพื่อนบิว
ใช่เพื่อนบิวส่งมาให้ผม
บิวไหนวะ
<laughs> ส่งโดยเคอรี่วิท
เคอรี่วิท
ใช่ครับเคอรี่วิท
โอ้โห
ส่งมาจาก ดาวทำลายล้างนะทุกคน ซึ่งตอนนี้ผมจะมารีวิวนี่นะครับดัม
เอาดัมเบรกดัมเบรก
ดัมเบรกหลังนะทุกคน
ดัมเบรก
อันนี้เลยนะตัวท็อปเลยส่งมาจาก
ตัวท็อป
ดาวเซนโอนะทุกคน
ดาวเซนโอ
ใช่ดาวเซนโอนี่เป็นเพื่อนรักผมเองคนหนึ่งเช่นกันนะ
แล้วนี่ใครมาครับมาส่งอะไรเนี่ย
เขามาส่ง
อ้าว
สะดุดเลย
อ้าวสะดุดเลยกู <laughs> ถามมากูเป๋หมดเลยเอาต่อ
สะดุดเลยเดี๋ยว ดาวเซนโอนะเพื่อนผมส่งมาจากเคอรี่วิทเช่นกัน
ดาวเซนโอ อ้าวเคอรี่วิท
ใช่วิทเป็นคนส่งเขาชื่อวิทไงครับ
ชุล่าเลย
<laughs> วิทชุล่า
ไม่ใช่
อ๋อวิทที่ทำเสาปูนเนี่ยเหรอพี่ไอ้เขียวเหรอ
ไม่ใช่ เดี๋ยว
โอ้ อันนี้ยางอะไรนี่คาเมล
ไม่ใช่ คามาราเมเอะ
คาราเมะ
คามาราเมเอะ
โอ้โห
มันต่างต่ำจากดาวของญี่ปุ่นดาวมันอยู่ประเทศญี่ปุ่นดาวญี่ปุ่นดาวของญี่ปุ่นครับ
ดาวของญี่ปุ่น ไม่มีเหรอ
มี
อ๋อดาวที่เกิดขึ้นมาใหม่หรือเปล่า
ใช่ครับ
เพิ่งสร้างใหม่เลยดาวนี้
ใช่
ดาวมีสร้างใหม่ได้ด้วย
ใช่ครับผม
ไม่ใช่วัสดุอะไรครับทำใช้อะไรวัสดุอะไรทำดาว นี่เรา
คือ
สรุปเรามาเบื้อง อ่ะเมื่อกี้เราหมดแต่ถ่ายรีวิวรถอะไร
ดาวเคราะห์อัลเฟรเฮ
โอ้ลืมถ่ายเบื้องหลังยูวายเลยฮะนี่ ก็ถ่ายเสร็จแล้ว มาไม่ทัน ไม่ใช่เรามาไม่ทันดิ
เรา
เราไม่ได้ถ่าย
กำลังรีวิวรถจากดาวสบาร์ฮี
แต่ถ่ายรูปมา
อะไรวะ ที่ TikTok เยอะ เพลงพินอะ
อ๋อ ตึ้งตึ้งตึ้ง
เฮ้เฮ้ปิดคลิปให้หน่อยปิดคลิปให้หน่อยอ่ะปิดคลิปให้หน่อย
ผมจะกลับดาวแล้วทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วย ถ้าไม่กดก็ไม่เป็นไรนะครับซึ่งมัน คือจริงๆผมไม่ต้องบอกให้ทุกคนกดทุกคนก็กดให้ผมไปแล้วจริงๆคือแบบผมมันยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้แล้ว
ใช่
คือไม่มีใครเท่าผมไปแล้วจริงๆคือผมมาจากอวกาศทั่วโลกแอนไกลแสนไกลโพ้นนู่น
โพน
มันไกลกันมันไกลมากไงมันไกลมากไงเราต้องแบบพูดให้มันไกล <laughs> มันไกลโพ้น
โพ้นไปเลย
ใช่ใช่ สำหรับทุกท่านที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ลงช่องใครในคลิปนี้เนี่ย
ไม่รู้ครับ <laughs> อาจจะไปตัดมั่วๆแล้วลงมาก็ได้
เจ้าของช่องไม่ออกเลยเว้ยไม่ออกกล้องเลยเจ้าของช่องว่าไง
ก็
ขอ
ขอยุติเพียงแค่เท่านี้
ยุติอะไร
ครับ
ยุติอะไรยุติการประชุมสภาหรือเปล่า
ครับก็รอชมอย่าลืมติดตามด้วยนะครับ
จอกระดอทมนามสกุลอมกระดอ
อมกระดอนนะครับผม
อะไรจะพอได้ยัง
เราก็ควรไปดีกว่าแล้วทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับผม